อันสถานวังหน้าปรากฏชัด เรืองจรัสจำรูญไพบูลย์ศรี สมเด็จพระบวรราชเจ้าจอมโยธี สถาปนาณที่นี้แต่เนิ่นนาน แต่เดิมเป็นพระราชอุทยาน ประทานแก่หลวงชีที่สถาน สวนกระต่ายต่อมาอีกรัชกาล วัดบวรสถานตามต่อมา ปรับเปลี่ยนเวียนมาคราสมัย ได้ใช้เป็นสถานศึกษา 2477 เป็นต้นมา ชื่อว่าโรงเรียนนาฏดุริยางค์
ดิฉันเข้าโรงเรียนที่โรงเรียนนาฏศิลป์แห่งนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2494 เพราะมีใจรักในวิชานาฏศิลป์ ไม่คิดว่าวันหนึ่งวิชานาฏศิลป์นี้ได้สร้างดิฉันให้มีชื่อเสียง และเป็นอาชีพเลี้ยงตัวมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกครั้งที่เดินเข้ามาณสถานที่นี้ ความรัก ความผูกพัน ความคิดถึง บรรยากาศเก่ายังอบอวลในห้วงแห่งความคิดถึงของดิฉัน โรงเรียนที่ดิฉันรัก นับตลอดปี 87 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนนาฏศิลป์ในวังหน้าแห่งนี้ ได้พัฒนาก้าวหน้า ขึ้นจนเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ในปัจจุบัน แต่ถึงจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ที่ตรงนี้ก็คือบ้านที่ให้ชีวิตแก่ดิฉัน ความทรงจำและความผูกพันกับครูอาจารย์ยังคงอยู่มิลืมเลือน
ย้อนอดีตกลับไป หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2477 รัฐบาลได้มีนโยบายเปิดโรงเรียนศิลปะการแสดงขึ้นใหม่ โดยพณท่านพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ได้จัดตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ เพื่อให้เยาวชนได้เรียนวิชาการแสดง ดนตรี นาฏศิลป์ ตามเจตนารมณ์ที่ท่านเล็งเห็นว่าควรรักษาสืบทอด และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่าให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วไป โดยให้จัดการเรียนการสอนที่พระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ พระที่นั่งบวรบริวัตรและพระที่นั่งสาโรธรัตนประภาสภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ จากผู้ที่คัดค้านและไม่เข้าใจในจุดประสงค์ของการสนับสนุนนาฏศิลป์ไทยว่า เป็นศิลปะชั้นสูงของชาติ และจากการสบประมาทว่าจะฟื้นฟูทำไม เมื่อเป็นวิชาที่ใช้กำลังกายในการเลี้ยงชีพ เป็นวิชาของชนชั้นกรรมาชีพ เต้นกินรำกิน ถึงอย่างไรพระท่านก็ยังมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า โรงเรียนฟ้อนรำและดนตรีซึ่งเรียกว่าโรงเรียนนาฏดุริยางค์ได้ตั้งขึ้นท่ามกลางมรสุมแห่งการนินทาว่าร้าย การโจมตีทุกทิศทางในหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ เพราะตั้งแต่เกิดมาเป็นประเทศไทย ก็ยังไม่มีโรงเรียนชนิดนี้ งานเต้นกินรำกินถือว่าเป็นงานต่ำ แม้จะรู้กันว่ามีอยู่ในนานาประเทศที่เจริญแล้ว ก็เห็นว่าไม่เหมาะสมกับประเทศเรา การดำเนินงานยุคแรกก่อตั้งโรงเรียนจึงต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบนั้น ด้วยวิสัยทัศน์อันยาวไกลของพระท่านพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ก็ได้สำฤทธิ์ผลเป็นที่ประจักษ์เพียงภายในปีแรกที่ก่อตั้ง โดยที่โรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์สามารถนำนักเรียนและครูไปแสดงนาฏศิลป์ไทยในประเทศญี่ปุ่น เกาหลี และแมนจูเรีย นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จากจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่าให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติ พระท่านพลตรีหลวงวิจิตรวาทการเป็นบุคคลสำคัญที่ได้ทำทุกวิถีทางในการสร้างผลงานและชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนแห่งนี้ ผลงานที่สำคัญของท่านที่ปลุกสำนึกคนไทยให้รักชาติ คือท่านได้ประพันธ์บทละครปลุกใจหลายเรื่อง ซึ่งเลือดสุพรรณเป็นละครปลุกใจให้นักเรียนได้แสดงผลงานต่อสาธารณชน จนโด่งดังและเป็นที่กล่าวขานถึงในยุคนั้น เป็นผลงานเชิงประจักษ์ให้คณะรัฐบาลเห็นความสำคัญของโรงเรียนแห่งนี้ว่า เป็นทั้งสถานศึกษานาฏศิลป์ไทย และเป็นจุดกำเนิดของต้นแบบที่ถูกต้องของการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วย การละครของท่านนอกจากจะฟื้นฟูแล้ว ยังสอดประสานกับวัฒนธรรมตะวันตก คือ การใช้ดนตรีสากลและเพลงสากลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง อันเป็นเอกลักษณ์ของรูปแบบละครปลุกใจให้รักชาติ อันเป็นแนวหลักในยุคนั้น ในปีพุทธศักราช 2480 หลวงสินธุสงครามชัย รัฐมนตรีกระทรวงธรรมการ ได้มีคำสั่งให้ตั้งโรงเรียนศิลปากรขึ้น โรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ได้ถูกยุบเป็นแผนกหนึ่งในโรงเรียนศิลปากร เรียกว่าแผนกนาฏดุริยางคศาสตร์ โรงเรียนศิลปากรได้รับอนุมัติสร้างอาคารขึ้นเป็นแห่งแรกด้วยงบประมาณ 45,000 บาท และทำพิธีเปิดอาคารโรงเรียนขึ้นเป็นแห่งแรกในวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2481 นับเป็นอาคารอนุรักษ์ที่ภาคภูมิใจของสถาบันในปัจจุบัน เป็นที่น่าปลื้มใจของพวกเราชาวนาฏศิลป์ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในคราวที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระชนนี พระพี่นาง และพระน้องยาเธอ ณ ขณะนั้น ในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และโรงเรียนศิลปากรที่ตั้งอยู่บริเวณวังหน้า เป็นครั้งแรกที่รอยพระบาทของพระมหากษัตริย์ในขณะนั้น ประทับไว้เป็นมิ่งขวัญแห่งสถานที่นี้ ในขณะที่การดำเนินงานของโรงเรียนกำลังเป็นไปได้ด้วยดี การเรียนการสอนกลับต้องมาหยุดชะงักลง เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น และไทยต้องเข้าสู่ภาวะสงครามช่วงปีพุทธศักราช 2484 ถึง 2488 ผลกระทบที่ได้รับจากสงครามโลกครั้งนั้น สถานที่แห่งนี้ก็ไม่ได้รับการยกเว้นแต่อย่างใด พระอุโบสถวัดพระแก้ววังหน้าบางส่วนพังลงมา จากการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยเช่นกัน
พ.ศ. 2488 เมื่อสงครามยุติลง โรงเรียนเปิดสอนอีกครั้ง ในครั้งนี้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนศิลปากร เป็นโรงเรียนนาฏศิลป์ ดิฉันทราบว่าอดีตในตอนนั้น โรงเรียนเริ่มเปิดสอนโขนอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการฟื้นฟูการเรียนการสอนครั้งนี้ อยู่ในความควบคุมของคุณครูหลวงวิลาศวงศ์งาม ปรมาจารย์โขน ท่านมาจากกรมมหรสพ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รุ่นพี่เข้ามาเรียนโขนและแสดงโขนร่วมกับครูที่มาจากกรมมหรสพ และโขนที่โอนย้ายมาจากวังหลวง งานสำคัญที่สุดตอนนั้นคือ งานเลี้ยงรับรองลอร์ดหลุยส์เมาท์แบตตันในพระบรมมหาราชวัง เป็นการแสดงโขนชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในตอนศึกไมยราพ
โรงเรียนนาฏศิลป์มีวัตถุประสงค์หลัก 3 ประการ 1. นาฏศิลป์ชั้นต้น กำหนดเวลาเรียน 6 ปี เทียบเท่ามัธยมศึกษา 2. นาฏศิลป์ชั้นกลาง กำหนดเวลาเรียน 2 ปี เทียบเท่าเตรียมอุดม 3. นาฏศิลป์ชั้นสูง กำหนดเวลาเรียน 3 ปี เทียบเท่าอุดมศึกษา การเรียนการสอนเน้นในภาคปฏิบัติ ควบคู่กับการเรียนวิชาสามัญที่สำคัญ และเกี่ยวข้องกับวิชาชีพทางการศึกษา ด้านดุริยางค์ คีตศิลป์ทั้งแบบไทยและสากล ก็ได้รับการฟื้นฟูสืบทอด มิย่อหย่อนจากวิชานาฏศิลป์แต่อย่างใด
จากปี 2494 ที่ดิฉันใฝ่ฝันเหลือเกิน ที่จะได้มาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ เพราะมีใจรักทางร้องรำจนสมปรารถนา และได้รับการถ่ายทอดวิชานาฏศิลป์ และการดำเนินชีวิตจากครู ที่เปรียบเสมือนเป็นแม่จริงๆ ของดิฉัน ทำให้เส้นทางศิลปินของดิฉันเริ่มต้นขึ้น ณ ที่นี้
ย้อนเวลากลับไปในปีพุทธศักราช 2491 มหาวิทยาลัยศิลปากรได้ดำริตั้งโรงเรียนเตรียมศิลปากรขึ้น ให้ชื่อว่าโรงเรียนศิลปศึกษา จัดการเรียนการสอนวิชาช่างเขียน ช่างปั้น เพื่อเตรียมเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยศิลปากร ในปีพุทธศักราช 2494 จึงได้ตั้งโรงเรียนศิลปศึกษาอย่างเป็นทางการ โดยใช้อาคารของกระทรวงคมนาคมเดิม บริเวณที่ดินที่ก่อสร้างโรงละครแห่งชาติในปัจจุบัน รัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม ได้ตั้งกระทรวงวัฒนธรรมขึ้น จึงให้โอนย้ายโรงเรียนนาฏศิลป์และโรงเรียนศิลปศึกษามาสังกัดที่กระทรวงวัฒนธรรม โรงเรียนศิลปศึกษาที่บ่มเพาะนักเรียนศิลปะไทยเพื่อเตรียมขึ้นสู่การเป็นนายช่างศิลปินชั้นสูงต่อไป บุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่เคยเป็นนักเรียนในโรงเรียนศิลปศึกษา ที่ได้ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศคือนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 และประธานรัฐสภาในปัจจุบัน ต่อมาอีกหลายปีมีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ 3 เหตุการณ์ คือ 1. รัฐบาลยุบกระทรวงวัฒนธรรม 2. โรงเรียนศิลปศึกษาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนช่างศิลป์ และ 3. โรงเรียนนาฏศิลป์และโรงเรียนช่างศิลป์ย้ายมาอยู่ในการควบคุมดูแลของกองศิลปศึกษาสังกัดกรมศิลปากรกระทรวงศึกษาธิการเป็นเวลายาวนาน
วันที่ดิฉันตื่นเต้นและปลื้มใจที่สุดในชีวิตนักเรียนนาฏศิลป์ คือวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินมาพิธีไหว้ครูโขนละครที่เรือนเขียว เนื่องในโอกาสที่ทรงจัดแสดงบัลเล่ต์ เรื่องมโนราที่พระราชนิพนธ์ขึ้น เพื่อเป็นสิริมงคลในการแสดงครั้งนี้ จึงทรงมีพระราชประสงค์ประกอบพิธีไหว้ครูขึ้น นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ชาวนาฏศิลป์ทุกคนจดจำได้ไม่ลืม ในวันที่ชีวิตดิฉันพลิกผัน ได้ก้าวไปสู่การเป็นนักแสดงภาพยนตร์เต็มตัว และได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดให้ เป็นประโยชน์ในการแสดงคือ ตอนที่ได้รับบทเป็นผู้รำฉุยฉายพราหมณ์ในภาพยนตร์เรื่องการะเกดค่ะ
การเรียนการสอนนาฏศิลป์และดนตรีของโรงเรียนนาฏศิลป์ ได้รับความนิยมจากประชาชนที่สนใจทั่วไป จากการที่ให้นักเรียนสมัครเข้ามาเรียนได้ต้องเป็นการสอบคัดเลือกเข้ามาเรียนเพื่อเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการณขณะนั้น จึงได้เปิดโรงเรียนนาฏศิลป์เชียงใหม่ขึ้นเป็นแห่งแรกในส่วนภูมิภาคในปีพุทธศักราช 2514 ต่อมา 1 มกราคม พุทธศักราช 2515 จึงได้ยกวิทยาฐานะโรงเรียนนาฏศิลป์และโรงเรียนช่างศิลป์ขึ้นเป็นวิทยาลัย เพื่อขยายโอกาสการศึกษาไปสู่ภูมิภาคต่างๆเพิ่มมากขึ้น และในปีพุทธศักราช 2519 วิทยาลัยนาฏศิลป์ได้เข้าสมทบเพื่อขยายการศึกษาในระดับปริญญาตรี ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา หรือปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ในปีพุทธศักราช 2524 วิทยาลัยช่างศิลป์ได้ขยายพื้นที่จากวังหน้า ไปสร้างวิทยาลัยแห่งใหม่ที่เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร และทำพิธีเปิดอาคารเรียน โดยนายชวนหลีกภัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น ซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยช่างศิลป์ การขยายการศึกษาของวิทยาลัยนาฏศิลป์และวิทยาลัยช่างศิลป์มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นตามยุคสมัย มีนักเรียนต้องการเรียนเป็นจำนวนมาก จึงได้มีการเปิดขยายสาขาของวิทยาลัยนาฏศิลป์และวิทยาลัยช่างศิลป์ไปสู่ภูมิภาคมากยิ่งขึ้น ในปีพุทธศักราช 2537 ได้มีโครงการจัดตั้งสถาบันศิลปะบัณฑิต โดยรวมวิทยาลัยนาฏศิลป์และวิทยาลัยช่างศิลป์เข้าด้วยกัน และได้ร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โครงการจัดตั้งสถาบันศิลปะบัณฑิต อันรวมหลักสูตรนาฏศิลป์ ดนตรี และศิลปะของไทยในระดับอุดมศึกษา ให้เป็นสถาบันเดียวกัน โดยขยายหลักสูตรการเรียนการสอนไปถึงระดับปริญญาตรี ที่ทุกคนตั้งความหวังไว้นานนับ10 ปี นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนของความก้าวหน้าทางการศึกษา ที่เป็นต้นแบบด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ และทัศนศิลป์ของไทย ที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้มีการประกาศจัดตั้งสถาบันศิลปะบัณฑิตขึ้นจริงๆ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานนามของสถาบันว่า สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ อันมีความหมายว่า สถาบันผลิตบัณฑิตแห่งความเจริญ ในวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2540 และประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2541 โดยเปิดสอน 3 คณะวิชาคือ คณะศิลปวิจิตร คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ คณะศิลปศึกษา เป็นครั้งแรกในวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 จนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2550 ได้เปลี่ยนสังกัดจากกรมศิลปากร มาขึ้นตรงกับกระทรวงวัฒนธรรม และได้ขยายหลักสูตรการศึกษาไปถึงระดับมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตด้วย โดยมีอัตลักษณ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ที่ว่า สืบสานสร้างสรรค์ งานศิลป์ ในวันที่ 9 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2550 เป็นวันที่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ จัดการเรียนการสอนด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ และทัศนศิลป์ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงปริญญาเอก โดย 3 คณะวิชา วิทยาลัยนาฏศิลป์ 12 แห่ง และวิทยาลัยช่างศิลป์ 3 แห่งเข้าเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วันที่ 9 กรกฎาคมของทุกปี จึงกำหนดให้เป็นวันสถาปนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อย่างเป็นทางการ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มีการพัฒนาก้าวหน้าทั้งศาสตร์และศิลป์ ในด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ ทัศนศิลป์ และช่างศิลป์อย่างต่อเนื่อง มีการผลิตผลงานสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นด้วยการหล่อหลอมกระบวนการคิดจากผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษา โดยในแต่ละปีการศึกษาจะมีผลงานทั้งแบบสร้างสรรค์และแบบจารีตประเพณี รวมถึงผลงานที่เป็นอัตลักษณ์ในแต่ละภูมิภาค โดยผ่านการแนะนำจากท่านศิลปินแห่งชาติ ท่านผู้เชี่ยวชาญ และผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละสาขา ก่อให้เกิดนวัตกรรม และผลงานการแสดงชุดใหม่อย่างมากมาย
ถึงแม้ว่าโรงเรียนที่ดิฉันรัก จะเปลี่ยนสถานะไปอย่างไร แต่ความรักความผูกพันต่อสถาบัน ที่ให้ความรู้ให้วิชา ให้ความรัก ความอบอุ่นแก่ดิฉัน ยังคงตราตรึงอยู่ในใจเสมอ ณ วังหน้า ที่ดิฉันถือเป็นบ้าน ถึงแม้จะออกไปดำเนินชีวิตภายนอกอย่างไร ดิฉันยังกลับเข้ามาหาความรัก ความอบอุ่นที่วังหน้าเสมอ ครูอาจารย์ที่ถ่ายทอดด้านศิลปะ ผูกพันเหมือนครอบครัว ดิฉันเชื่อว่า ไม่มีศาสตร์แขนงใดอีกแล้ว ที่ศิษย์จะยกย่องครู เรียกขานครูว่า พ่อ แม่ และครูนั้นได้พร่ำสอนให้ยึดมั่นในความกตัญญูต่อครูอาจารย์ พ่อแม่ พระมหากษัตริย์ และประเทศชาติของเราค่ะ
วังเอ๋ยวัง นา งามสง่าโอ รานพิสารสี มีพระพุทธสิงห์มิ่งโม รี แก้วมณี ไตรรัตน์ฉัตรชัย องค์พระพิฆเนศเดชบดินทร์ เทพแห่งศิลปศาสตร์พิลาสใส สยามมินปิ่นเกล้า ของชาวไทย เกียรติเกริกไกร กงลา คู่ฟ้าดิน ด้วยเดชะ พระ บารมี บอกเกสี ข้าพระบาทนาฏศิลป์ พระร่มบุญร่มเกล้า ชาวศิลปิน ทั่วธานินเคารพ นบบูชา ข้า มีรัก เป็นสร้อย ร้อยบุพา สัจจะคือธูปเทียนอัจฉาใส สามัคคีคือพานทองรองรับไว้ เนาเนบใจบูชีพนิจนิรันดร์